สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
สวัสดีครับ
ับ ต้อนรับช่องวุฒิกาฬสินธุ์ครับ
สาวกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ
พี่น้อง FC ทั่วประเทศทั่วโลก
ตัวโรคนะครับตัวโรค
อาจารย์ยังต๊อก นะครับ วันนี้มาทำอะไรครับอาจารย์
ไม่มีภารกิจอะไรครับ
มื้อนี้ภารกิจก็คือว่า เอามาเที่ยว ทะเล
เที่ยวทะเล
เพราะว่า
มาเบิ่ง location ไทยวีอื่น
มาเก็บ โล
มาสเกามาสเกา
มาสเกาเลย
สเกาแปลว่าอะไรครับสเกา
บรรยากาศ
สเกาโลแปลว่าอะไร
เกาโล โอ้ หลายกิโลเติบอยู่ <laughs> เด็ดบุกเลย ก็คือว่าเอามาเก็บไอ้ โลเบิ่งอันมือ อื่นแล้วมือใดอันว่า
สีมายังมือนั่นยกมายังมือหนึ่งบอกซื้อตั้งใส่มือเอาว่า
มืออื่นหรือว่ามือใดที่ว่า เพิ่นสิถ่าย MV หรือถ่ายหยังประมาณนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้
มืออื่นบ่
ว่านะ
ของวุฒิบ่ วุฒิ เอาอีกสิ
แล้วก็เพลง ฝันลมๆแรงๆนะ
จักเพลง สองเพลง
12 เพลงอัลบั้มหนึ่ง
โอ้เต็มอัลบั้มเลย อุ้ยก็ว่าเนี่ย
ก็
เอาจะไปมันสองเพลงวันนี้ไหม
รอพี่อ้อด้วยนะครับ มาดู
ผู้สาว
โลเคชั่น
บรรยากาศดูบรรยากาศ
อาจารย์ครับ
โชคงามเรื่องบรรยากาศ
จะถ่ายตรงไหนครับอาจารย์
นี่ลองไปยืนดู แล้วก็ย่างสวนกันน่ะ พี่ต๊อกไปซ้ายไอ้วุฒไปขวา ไอ้ต๊อกไอ้ต๊อกซ้ายซ้ายจะมาซ้ายไอ้วุฒไปขวาทำทายางมารอๆเลย เอาหนึ่งสองสาม ค่อยๆย่างสโลว์ ซ้ายอีกกว่านั้นซ้ายกว่านั้นอีก ซ้ายกว่านั้น เออแนมหน้ากันแนมหน้ากัน ย่างน้ำที่บาทนี่เขาแนมเขาเหรอ <laughs> ย่างน้ำที่บาท <laughs> เขาแนมเขาเหรอ
ยังต้องสาบานหนูอยู่ เฮ้ยมึงหาสาบานหนูกูมัว ไม่อยากฟ้าผ้า
ป้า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 มึงกินลูกด้วย
บ้าบุญนะ
เบา
ก็จีน้ำเหียดจะได้รู้เอา
น้ำเย็นได้ไหม
พี่มีว่าเขากล่อง
ได้ไม่ได้
กล่อม
ติดตามได้เลย
ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้
เราเห็นว่าเป็นอย่างฝ่ามือพายุไหลอ่ะ
สายแคมปิ้ง มองนี่แนะนำเลยครับ
ถ้าเจ้าเอาพิษโดนเลย
บรรยากาศแบบดีเลยมั้ง ก็มีเดินเป็นเดินอยู่กลางน้ำนะครับแคมปิ้งตกปลา
เขาดูแลด้วย
เฮ็ดอาหารหรือว่านอนเอาบรรยากาศมีแพให้ล่องข้างหลัง
อาหาร
แล้วก็มีฟาร์มพร้อม
เออมีทีมงานด้วย รถ
ได้มีครบเบิด
จะจำได้ว่าสุด ยอดของเขื่อนจะว่าบ้านกูอะไรอยู่
ไม่
บ้านป้าเล่าดิ เออจะค่อยจากจะ
สุดไปขอบฟ้า
ยอดของเขื่อนตัว
นี่ก็มาปูสาดกินเขาได้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นโลที่สองนะครับพี่ปุ โลแรกเขาจะเป็นปั๊มน้ำมันนะ มันจะเป็นเรื่องจริงครับปั๊มน้ำมันคือ ผู้ชายสองคน <laughs> เฮ็ดงานอยู่ปั๊มน้ำมันไอ้วุฒิรับวันนี้ฝันวันนี้
ในปั๊ม นอนฝัน
ก็ต้องดู
เพ้อ
ฝันมาฮอดสิรินธรบัดนี้
บรรยากาศนะครับ เดี๋ยว
<laughs> จังไปเบิ่งในเนื้อเรื่องนะครับ
ถ้าฝนตกก็
ต้องดูเผื่ออีกหลายโลได้
<laughs>
เดี๋ยวฝนตกหาไม่ได้ต้อง
เพื่อฝนตก
ดูหลายที่นะครับ
ไปเข้าไปเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ
อีกที่หนึ่งไหม
เดินทางครับ
ไปขึ้นรถเข้า
เราเอาไว้ก่อนมั้ย
ใช่ใช่ใช่ พาพี่น้องไปเบิ่งนำ ส่วนเนื้อเรื่องเขาคอยไปติดตามใน MV นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลที่3เนาะพี่บุตร
ครับผม
วันนี้ต้องการที่อยากให้ได้ไปแกงสะพือ
มาที่แก่งสะพือนะครับตอนนี้
แม่นครับ มองนี่ก็งามงาม วิวทั้งในนี่งามนะครับ
อาจารย์ย่างตอกนะครับเดี๋ยวจะพาชม
ครับ
จากนี้เนาะ
เดี๋ยวนะพี่
มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเนาะอาจารย์
จริงครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
สาธารณะนะครับ
ขออนุญาตพี่น้อง FC เด้อทางมันแคบ
ดอกไม้ต้นไม้นะครับตรงนั่งเล่น
บึง ไป
มานั่ง
หาปลาด้วยครับเลี้ยงปลาครับ
นี่มองที่ท้ายนะครับ
ใส่เบ็ดมาใส่เนาะ
แล้วก็เคลียร์ใหม่
แก่งสะพือแหล่งธรรมชาติ อันควรอนุรักษ์นะครับ
แม่
อ่ะตอนนี้พี่ปุ๊กระถาอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะไปอีกมองนึงเขาจะไปเบิ่งร้านค้านะ
มันนี่ก็ครึมๆเล็กน้อยนะครับ
มอง
ฝนกำลังตกเพิ่งแล้ว นะครับ
ระวังนะระวังหมื่นนะ
ระวังลื่นนะครับ
มันจะขลาดตุ๊บเลยนะทำกัน
ก็ มีร้านกับเขาวนะครับ เต็มเลย เดี๋ยวไปชม
ไปชมร้านนะครับไปชมร้าน
ทักหน้านะครับ
แก้ว
บรรยากาศ
ลอง
แก่งสะพือ
ขนาดคุณ เหินฟ้า
เหินฟ้า
<laughs> เหมือนบ่ค่อยอยากเหินปานใดเลย
ครับนี่ก็
เนี่ยเสียเลย
ครับ
มันยุ่มเชื่อมไปหน่อย
มีชั่น
เรียบร้อยแล้ว
ที่สาม
ครับครบเรียบร้อยแล้วครับโลเรา
พร้อมถ่าย
อื่นพร้อมทายครับ
นี่ครับอาจารย์ครับฝาก
กาแฟไฟผลงานกาแฟไฟ
ฝากผลงาน
ดีครับ ไอ้บ้องกับขอฝากไอ้กาแฟไฟก็แก่เนาะ
แก้ว
นี่จะซุ่มมาพ่อมาทำกันครับนี่แต่กาแฟไฟทั้งนั้น
วัตถุทำลายความมึนเมา
อันสิ่งมันเมานะอย่าไปเหตุครับ ผมทำลายเอง คาดว่าบุรุษละ
พกมาด้วย
กินเพื่อลูกเพื่อหลาน
กิน
กินให้มันเบิดก่อนลูกก่อนหลาน
กินเบิดก่อนลูกก่อนนั้นลูกหลานเฮาเกิดได้ง่ายมากเพิ่นจังสิบ่ได้กินเพิ่นจังสิบ่มีสารเสพติดตกค้าง
สุดยอดเลยโอ้เจ้านี่เกิดมาเพื่อสังคมอยู่ดี
แม่นครับ
ประเภทความมึนเมามันกินแต่3K
ไป
3K เบตเตอรี่
กันว่ามันยำได้คือกันมันพอจะกัดกินกัดกิน
คือเก่า
แม่นบ่
คือเก่าบ่คือเก่า
ครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ
กับฝากผลงานของ
ครับ
วุฒิกาฬสินธุ์ซื้อเพลงว่า
ลมลม
ฝันลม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 แรงๆแม่นบ่ก็คือมืออื่นเฮาสิ
ครับ
ถ่าย
ที่แม่นบ่ก็ฝากเป็น
พี่อภัยรัตน์
กับไปกับพี่ออไพรัตน์
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับวุธกาฬสินธุ์หรือว่าไข่ก็แก่ครับ
ครับไปถาเบิ่งเด้อหนังเดาจะเป็นจังได
ครับถามเบิ่งว่ามันสิที่ห้าหรือว่ามันสิบ้าทำไรครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจนั่นนะครับพี่น้องครับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
พบกันในคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ร่ำรวยนะครับ